น่าสงสารหมดเลย กุดดุดนะคะ กุดดุด กุดดุด กุ่นเลยนะคะ ด้วน สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับแม่ต่ายกันแล้วนะคะ มื้อนี้แม่ต่ายสิพามาเก็บผักกูดค่ะพี่น้อง ค่ะ ผักกูด ผักกูดเป็นดงเลยค่ะ ผักกูดเขางามคักนะคะ ไปค่ะ เพียแต่ว่ามันมาเก็บเมื่อสายแล้วค่ะ เพราะว่าเขามาเก็บไปหมดก่อนแล้วเนาะ เพราะว่าเจ้าของมาช้าโพด แต่ว่าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งค่ะ คนเขาเจ้ามาเก็บก่อนแล้วพุ้นน่ะ ลาบไปเลย แต่ว่าถ้าต้นใดที่คนมาเก็บไปแล้ว เขาก็สิบ่เกิดเลยเด้ค่ะ สังเกตเขาสิ โอ้ นั่นน่ะค่ะ โอ้ย เขาถากเอาหมดเลยตัวนี้ เบิ่งดูพุ้นน่ะ เหลือแต่ตอ เหลือแต่ตอ พุ้นน่ะ ลาบไปหมดเลย เขาเอิ้นหยัง แถวๆ ริมน้ำอะค่ะ เนาะ โอ้ นี่ค่ะ ลาบไปหมดเลย ดีค่ะ โอ้ย ปีหน้ารู้จักหม่องละ ปีหน้าสิมาแต่เร็วๆ <laughs> มาแต่ก่อนหมู่ แต่ว่ามันก็กินได้อยู่ค่ะ อันที่เหลือๆ นี่ ค่ะ แบบนี้ มันก็กินได้อยู่เนาะ แต่เขาก็สิว่าสิยาวโพด เขาสิยาวโพด เขาสิมีแบบพิษกับแบบกินได้เด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งแบบพิษเนาะ นะคะ อันนี้ก็เหมือนว่าถ้าเอาไปแล้วมันก็สิกุ่นสิหวนไปเลยเนาะ เสียงเด็กน้อยมาจากโรงเรียนสงสัยเขา เสียงเด็กน้อยค่ะ แต่ว่าหมดแล้วค่ะ ลาบไปเลย บ่เกิดเลย พูดถึงจั่งซี้ก็บ่ดีเด้อค่ะ เขาเฮ็ดให้เขาบ่ได้เจริญเติบโตเลยเนาะ สงสารเขา เป็นหวนไปเลยนะคะ ที่เหลือแต่ว่ามันเขาสิเกิดอยู่ไกลกับพิษเลยค่ะอันนี้พิษ อันนี้พิษกินบ่ได้มันสิลักษณะหยิกๆหยิกๆแล้วค่ะ เห็นบ่มันสิคนละอย่างเห็นบ่ เห็นบ่อันนี้คือกินได้อันนี้คือกินได้ค่ะ อันนี้คือพิษนะคะ พิษ มันสิหัวหยองๆดอก ได้ยินเสียงนก อันนี้ค่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งมันเบิ่งเขาเอา เขาเอาแล้วก็คือบ่เกิดอีกเลยก็คือ ด้วนไปเลยนะคะน่าสงสารเขา ก็คือห่างเที่ยก็ สองยอดเนี่ยเนาะแต่เขาใหญ่เนี่ยก็บ่ ได้ต้นเขาเบิ่งดู ก็เลยบ่ได้ใหญ่ เลยบ่ได้ใหญ่ซ้ำ เก็บผักกูดปีแรกของแม่ต่าย ฝรั่งถามว่ามึงเก็บหยังว่าซั่น <laughs> ก็เลยว่าข้อยถ่ายรูปให้คนไทยเบิ่งว่าซั่นบอกเพิ่น <laughs> แม่ต่ายได้ส่ำนี้มื้อนี้ <laughs> เอาไปลวกเนาะ คือความจริงแม่ต่ายมีก็มีหลายจักหน่อยแล้วค่ะหมู่เอามาให้เนาะ แต่ว่านี่ก็คืออยากมาเก็บให้พี่น้องเบิ่ง ก็ได้กินแล้วก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ เนี่ย เฮาสิมาเบิ่งฝั่งพิษนะคะ แห่ ฝั่งพิษเขา แห่ ฝั่งนี้คือพิษกินบ่ได้นะคะ แห่ แบบนี้ เขาสิลักษณะหงิกบ่คือกันเด้ค่ะ แห่ แบบนี้คือพิษกินบ่ได้นะคะ เป็นฝั่งเลยตัวนี้ อันนั้นฝั่งนั้นกินได้ ฝั่งนี้กินบ่ได้ มันคนละข้างฟากทางนะคะ เขาสิเป็นลักษณะจั่งซี้ค่ะ ลักษณะเขา ลักษณะเขาสิเป็นน้ำตาลน้ำตาลข้นๆ นะคะ อันนี้คือกินบ่ได้เนาะ นะคะ นี่คือพิษ เขากินบ่ได้ ส่วนฝั่งบ่พิษที่แม่ต่ายไปเก็บ แม่ต่ายเก็บอยู่ฝั่งนั้นนะคะ ฝั่งนี้ นี่นะคะ บ่พิษ อันนี้ที่แม่ต่ายเก็บ ซั่นนะคะพี่น้อง ก็ซั่นมื้อนี้ พอส่ำนี้ก่อน เวลาก็หลายแล้วเนาะ พอส่ำนี้ก่อน มื้อหน้าเอาไว้พ้อกันอีกเทื่อนะคะ กับส่วนว่าแม่ต่ายสิมาเฮ็ดหยัง เฮ็ดกับข้าว หรือว่าแม่ต่ายสิมาถ่ายคลิปพาเบิ่งอีหยัง ก็รอชมติดตามกันนะคะ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกันส่ำนี้ บุญรักษาทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ